พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมสดุดีบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ดบันทึกว่าข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงฟังความปรารถนาของคนอ่อนสุภาพจะทรงเสริมกำลังใจเขาและพระองค์จะทรงเงี่ยพระกรรณฟังถ้อยคำของเขาข้อคิดจากพระวจนะพระพรของคนใจอ่อนสุภาพ หนึ่ง พระเจ้าทรงฟังความปรารถนาของเขาพระองค์ไม่เพียงฟังเสียงที่ออกจากปากแต่ทรงฟังเสียงที่ออกจากใจของเขาด้วยความปรารถนาความต้องการแม้ไม่ได้อธิษฐานขออย่างเป็นทางการแต่พระเจ้าก็ทรงรู้ สอง พระเจ้าจะทรงเสริมกำลังใจของเขาเพราะใจของเขากับใจของพระเจ้าเป็นใจแบบเดียวกัน สาม พระเจ้าจะทรงเงี่ยพระกรรณฟังถ้อยคำของเขาพระองค์ตั้งใจฟังสนใจฟังและใส่ใจฟังสิ่งที่เขาพูดขอพระเจ้าอวยพรค่ะ